New Normal วิถีชีวิตใหม่ ตามแนวทางสุขบัญญัติแห่งชาติ
โดยกองสุขศึกษา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ New Normal วิถีชีวิตใหม่ ตามแนวสุขบัญญัติแห่งชาติ ตอนที่ 2 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง New Normal วิถีชีวิตใหม่ ตามแนวสุขบัญญัติแห่งชาติ ตอนที่ 2 เพื่อให้ตนเอง ครอบครัว ชุมชนปลอดภัยโรคโควิด -19 กันนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เราสามารถแบ่งวิถีชีวิตใหม่ หรือ New Normal ตามแนวทางสุขบัญญัติแห่งชาติเป็น 3 กลุ่ม เพื่อเป้าหมาย 3 ประการ นั่นก็คือ 1. เพื่อให้ตนเองปลอดภัย 2. เพื่อให้ครอบครัวปลอดภัย และ 3. เพื่อให้สังคมปลอดภัย 1. การดูแลตนเองให้ปลอดภัย มีเป้าหมายเพื่อให้ตนเองไม่ติดเชื้อโรคโควิด -19 ซึ่งมีหลักปฏิบัติดังนี้ค่ะ สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าเมื่อเข้าชุมชน เพื่อป้องกันไม่ให้ตนเองรับเชื้อโรคจากผู้อื่น และไม่แพร่เชื้อโดยผ่านทางละอองฝอยของน้ำมูก น้ำลายไปยังผู้อื่น การล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสะอาดและสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจล ห้ามใช้มือที่สกปรกจับบริเวณใบหน้า เพราะมือเป็นสื่อนำพาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย ไม่ออกนอกบ้านโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะเมื่อเราไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่มีคนแออัดหนาแน่น เช่น ตลาด ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร การดูแลสุขภาพตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ การดูแลตนเองให้มีสุขภาพแข็งแรง คือการกินอาหารที่ดี มีประโยชน์ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 2. การดูแลครอบครัวให้ปลอดภัย มีเป้าหมายเพื่อลดความเสี่ยงในการนำเชื้อโรคโควิด -19 มาสู่คนในครอบครัว มีหลักปฏิบัติดังนี้ค่ะ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ทันทีที่กลับถึงบ้าน และไม่ออกจากบ้านโดยไม่จำเป็น ซึ่งจะเพิ่มโอกาสเสี่ยงในการนำพาเชื้อโรคโควิด -19 มาสู่คนในครอบครัว ที่อาจจะมาติดกับร่างกาย เสื้อผ้าเมื่อออกไปทำงาน หรือทำกิจกรรมนอกบ้านจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องอาบน้ำ สระผม และเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ทันทีที่กลับบ้าน รักษาของใช้ให้สะอาดและไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น เมื่อออกไปนอกบ้าน ข้าวของเครื่องใช้อาจเป็นสื่อในการแพร่เชื้อให้แก่ผู้อื่นในครอบครัว เมื่อกลับถึงบ้านต้องซักทำความสะอาดด้วยผงซักฟอก หรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทันที และไม่ควรนำเสื้อผ้าที่ใช้แล้วมาปะปนกับเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ใช้ ที่สำคัญก็คือไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น โดยเฉพาะเสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า กินอาหารร้อนและแยกสำรับ อาหารที่ปรุงสุกใหม่ จะต้องอุ่นให้ร้อนก่อนกินทุกครั้ง ที่สำคัญควรแยกสำรับอาหาร ไม่ใช้จาน ชาม ช้อนร่วมกันนะคะ 3. การดูแลสังคมชุมชนให้ปลอดภัย มีเป้าหมายเพื่อให้สังคมและชุมชนอยู่ร่วมกันได้อย่างมั่นใจ และปลอดภัย เป็นจิตสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวม เพื่อให้การควบคุมและป้องกันโรคประสบผลสำเร็จ มีหลักปฏิบัติดังนี้ค่ะ ไม่ปกปิดข้อมูล ไม่แพร่เชื้อให้ผู้อื่น เมื่อมีอาการเจ็บป่วย และสงสัยว่าตนเองอาจแพร่เชื้อให้ผู้อื่น ต้องระมัดระวังตนเอง โดยการสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลา หลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน ไม่ปกปิดข้อมูล ที่สำคัญแก่เจ้าหน้าที่ แพทย์ พยาบาล ไม่ไปสถานที่เสี่ยง ที่มีคนแออัด และเว้นระยะห่างจากผู้อื่นในระยะ 1-2 เมตร ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด เมื่อเกิดโรคติดต่อร้ายแรงขึ้น จะมีการกำหนดมาตรการป้องกันโรค เพื่อให้ประชาชนรับรู้และยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ดังนั้นเราจึงต้องมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวม เช่น เมื่อเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคโควิด -19 ต้องกักตัวอยู่ในบ้านอย่างเคร่งครัด ไม่เดินทางเข้าออกพื้นที่เสี่ยงโดยไม่จำเป็น คอยติดตามรับข่าวสารอย่างต่อเนื่อง และให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด ด้วยความปรารถนาดีจากกองสุขศึกษา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ สวัสดีค่ะ